เจอฝุ่นเยอะนะครับเวลาทำความสะอาดภูมิแพ้นะครับเช้าๆมามักจะมีปัญหาเรื่องของการไอจามน้ำมูกไหลนะฮะเนี่ยเวลาลูบไปนะครับพวกนี้ฝุ่นจะเยอะมากนะครับสวัสดีครับผมชื่อสถาพรนะครับชื่อเล่นก็ชื่อคุณโยนะครับก็เป็นผู้หนึ่งครับที่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวเครื่องเติมอากาศนะครับ จุดเริ่มต้นของปัญหาของผมเองที่พบนะครับอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของ ตามห้องนะครับโดยเฉพาะห้องนอนเองหรือว่าห้องรับแขกเนี่ย เราเจอฝุ่นเยอะนะครับเวลาทำความสะอาดทีนี้อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของภูมิแพ้นะครับเพราะว่าเด็กที่บ้านเองเนี่ย เช้าๆมามักจะมีปัญหาเรื่องของการไอจามน้ำมูกไหลนะฮะซึ่งเราก็ ดูแล้วเนี่ยเอ๊ะ จะแก้ปัญหายังไงดีนะครับก็มีการหาพวกเครื่อง PM 2.5 ตามยี่ห้ออื่นนะฮะมาใช้เครื่องฟอกอากาศบ้างอะไรบ้างแต่ก็พบว่ามันยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับก็เลยเป็นที่มาของการหาผลิตภัณฑ์ตัวที่ได้ทราบมานะครับได้ค้นหามาในแพลตฟอร์มต่างๆ ก็เลยเป็นที่มาของ ชื่อไอตัวผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าเครื่องเติมอากาศนะครับ ก็มีการไป search หาข้อมูลในแพลตฟอร์มต่างๆรวมถึงเผอิญผมเองได้มีโอกาสได้รู้จักกับบริษัทในกลุ่มของฟิลเตอร์นะครับแล้วก็ได้มีการแลกเปลี่ยนแล้วก็มีแนะนำ นะครับบริษัทหนึ่งซึ่งชื่อว่า Flomax นะครับซึ่งผมก็เข้าไป search ข้อมูลดูในตามแพลตฟอร์มนะครับก็พบว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเรื่องของ การกรองพวกอากาศพวก อุปกรณ์กรองต่างๆนะฮะก็เลยเข้าไปดูผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องซึ่งพบว่ามีตัวหนึ่งที่มันน่าสนใจซึ่งมันชื่อว่าไอ้เครื่องเติมอากาศนะฮะ ก็เลย เข้าไปเช็คข้อมูลในบริษัท Flomax นะครับแล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยว กับเฉพาะบ้านนะครับก็ได้เครื่อง รุ่นหนึ่งมานะครับแล้วก็ลองไปเช็คในส่วนของรีวิวทั้งหลายที่เขาใช้แล้วมันเป็นยังไงบ้างไม่ว่าจะเป็นตาม Lazada เองหรือ Shopee เองนะครับรวมถึงใน Facebook ก็มีนะครับเท่าที่สังเกตนะครับ ก็พบว่าหลายๆคนหรือว่าที่มีการใช้งานแล้วมารีวิวเนี่ย พบว่ามันน่าสนใจ ก็เลยมีการติดต่อเพื่อจะเอามาทดสอบนะครับดูนะฮะอันนี้เป็นช่องทางที่เราพบนะครับแล้วก็ได้ติดต่อเข้ามาครับ ผมมี business กับทาง TYK อยู่ก็เลยเป็นข้อมูลที่เราได้มาแล้วเราค่อนข้างที่จะมั่นใจเรื่องของกระบวนการผลิตเพราะเนื่องจากว่าได้ไปดูโรงงานมาด้วยนะครับประจวบกับช่วงทดลองใช้นะครับมันก็เห็นความแตกต่าง นะครับช่วงก่อนและหลังก็คือ เรื่องฝุ่นเนี่ยที่เราเจอปัญหานะครับมันลดลงอย่างเห็นได้ชัด เลยดูจากที่เรารอบทำความสะอาดบ้านนะฮะฝุ่นพวกตาม ตามเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเราสังเกตมันลดลงเยอะเลยนะครับก็ด้วยหลักการทำงานของมันด้วยนะครับเรื่องเครื่องเติมอากาศนะครับแล้วก็ที่สองเลยที่เห็นชัดเลยคือเด็กอาการเรื่องของการไอจามกับน้ำมูกช่วงเช้าๆนะครับสึกดีขึ้นนะครับดีขึ้นจากที่ใช้งานมาได้สักระยะหนึ่งก็เลยตัดสินใจติดที่บ้านนะครับซึ่งที่บ้านมีหลายห้องหน่อยก็จะติดหลายตัวนะครับโดยเฉพาะตามห้องนอนนะครับจะติดตั้งไปทั้งหมด5เครื่องนะครับเพราะว่าเรามีประมาณ5ห้อง ก็ห้องนอน 2นะครับของเด็กด้วยของคนโตด้วยนะครับแล้วก็มีห้องรับแขกห้อง entertain นะครับแล้วก็ห้องใช้ทั่วไปก็ห้องทานข้าวนะครับประมาณ5ตัวนะครับ ในส่วนของราคาหรือว่าค่าใช้จ่ายเท่าที่เราได้มีการเปรียบเทียบช่วงที่ผมมีการเช็คหลายแบรนด์นะครับเพราะว่าแบรนด์อื่นเขาก็มีเหมือนกันเป็นเครื่องเติมอากาศคุณภาพของงานที่เราเห็นจากที่ได้รีวิวแล้วก็ได้ใช้เองแล้วก็รอบเวลาในการเปลี่ยนเองมันก็ไม่ได้บ่อยมากนะครับโดยเฉลี่ยก็ประมาณปีหนึ่งนะครับปีหนึ่งก็เปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับ ก็คิดว่า สินค้า กับคุณภาพและราคาสอดคล้องรับได้นะครับรับได้โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพนะฮะของเด็กเองเนี่ยมันเห็นชัดเลยเรื่องของ การจามหรือการมีน้ำมูกระหว่าง ตื่นเช้ามานะครับรู้สึกมันร่างกายมัน fresh ขึ้นเหมือนอากาศในห้องเนี้ยมันถูกทำให้สะอาดนะครับก็มีผลในเรื่องของการภูมิแพ้ก็ลดน้อยลงนะครับ แล้วก็เรื่องพวกฝุ่นในบ้านก็น้อยลงนะฮะอันนั้นคือเห็นชัดเลย ขั้นตอนในการเปลี่ยนไส้กรองที่ผมลองเปลี่ยนครั้งแรกนะครับอันดับแรกเลยคือการเปลี่ยนมันจะง่ายเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องถอดหรือใช้ไขควงในการถอดน็อตเหมือนแบรนด์อื่นที่เราเห็นทั่วๆไปนะฮะอันนี้จะเป็นลักษณะของใช้ ตัวฝาพับเป็นแม่เหล็กครับก็คือกดดึงขึ้นธรรมดาง่ายๆนะครับ ก็ออกแล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนไส้กรองตามตำแหน่งที่มีระบุไว้ในคู่มือนะครับ3ตัวนะครับ3แถวก็มีตำแหน่งบอกทิศทางชัดเจนนะฮะเราแค่มีที่ถอดเข้าแล้วก็ถอดออกนะครับแล้วใส่เข้าไปใหม่นะครับแล้วก็ปิดฝาจบครับขั้นตอนมีง่ายๆ ก็แนะนำนะครับถ้าท่านใดหรือว่าครอบครัวนะครับมีปัญหาเรื่องของสุขภาพโดยเฉพาะเด็กนะฮะเด็กเล็กเนี่ยก็ สำคัญมากครับแล้วก็ พวกฝุ่นมีปัญหาเรื่องฝุ่นในบ้านนะครับแนะนำเรื่องเครื่องเติมอากาศเนี่ยตรงนี้ตอบโจทย์นะครับ ส่วนแบรนด์ที่ผมได้ present ไปหรือได้นำไปครับคือเป็นที่ผมใช้เองก็คือของ Flomax นะฮะก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่น่าจะมั่นใจในเรื่องของหนึ่งเลยคือเรื่องของกระบวนการผลิตนะครับอันที่สองเรื่องของคุณภาพหลังการใช้เห็นผลชัดเจนนะครับฉะนั้นก็แนะนำในส่วนของ Flomax นะครับที่มีขายตามแพลตฟอร์มต่างๆหาซื้อง่ายนะครับทั้งใน Lazada Shopee Facebook นะครับ แล้วก็ราคาก็ สมเหตุสมผลนะฮะใช้คำว่าสมเหตุสมผลแล้วกันนะครับ